สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเลือกได้ตามใจชอบเลยนะ จะเอา อันไหนเนี่ยก็เรียกได้เลยนะคะ คะ เคยเจาะหูมาก่อนไหมคะ อ๋อ นี้จะมาเจาะครั้งแรกเนาะ โอเคค่ะ ถ้าจะมาเจาะครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวแนะนำเนาะทางร้านแนะนำว่าให้เป็นอันนี้ดีกว่า นะคะ นี่เลย นี่นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า เป็นต่างหูที่ใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่คันนะคะ เพราะว่า มันทำมาจากทองแท้ๆเลยนะคะ จริงๆใส่ทองแท้ๆก่อนเนี่ยมันจะไม่คันเลยค่ะ ใช่ เพราะว่าตอนที่เจาะหูครั้งแรกนะคะ มันจะทำให้คัน และถ้าเกิดใส่เป็นอันนี้เนี่ยไม่คันแน่นอนนะคะ เลือกลายได้เลยนะคะ อันนี้มีหลายลายนะ จริงๆเจาะครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นอันนี้นะ หรือว่าถ้าไม่ชอบทองเนี่ย ก็คือจะเป็นอันนี้ได้ อันนี้ก็คือ จะเป็นสีเงินนะคะ ก็จะมีความที่ เอาไม่ <laughs> โทษทีนะคะแม่ค่ะ <laughs> ช่าง นี่นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีความที่เบากว่า แล้วก็เป็นสีเทาเนาะ มันก็จะ เผื่อไม่ชอบ จริงๆเนี่ย เขาเรียกว่าทำมาแบบว่า คล้ายกันเลย เจ้าตัวนี้นะคะ มันก็จะไม่คันเหมือนกันนะ แต่ว่า จริงๆจะแนะนำเป็นอันนี้มากกว่า อันแรกทองมากกว่า เพราะว่ามันจะไม่แพ้ด้วย ไม่อะไรด้วยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนสังเคราะห์ขึ้นมานะ แต่ก็จะทำให้ไม่คันเหมือนกันนะคะ เอาแบบไหนดี โอเคได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเลือกลายได้เลยนะ นี่เดี๋ยวมีลายให้เลือกนะ จริงๆเจาะแรกๆเนี่ย แนะนำว่าให้มันเป็น วงๆจะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ทำความสะอาดง่ายนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่า เล็กๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำความสะอาดค่อนข้างยาก เพราะว่าช่วงใหม่ๆเนี่ยเราไม่แนะนำให้ถอดนะคะ อยากจะแนะนำให้ ใส่เอาไว้นะคะ จนประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนนะคะ ก็สามารถถอดได้ค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้เนาะ ลายนี้นะคะ เป็นวงๆจะดีกว่า เจาะครั้งแรกเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเจาะให้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอรวบผมขึ้นนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เก็บผมเก็บอะไรนะคะ ผมจะได้ไม่ต้องรกเนาะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนละกันเนาะ ตกลงอะไรนี้นะคะ เจาะครั้งแรกไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะ บอกเลยว่า จะทำแบบเบาๆเลยค่ะ จริงๆร้านเราใช้มีเครื่องนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเครื่องเสีย แต่ไม่ต้องห่วง ก็มีเครื่องสำรอง จริงๆช่างอ่ะก็เคยแบบตอนช่วงแรกๆที่ไม่มีเครื่องนะคะ ก็จะใช้ เขาเรียกว่ามือเนี่ยแหละค่ะเจาะเองนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเอาชัวร์เลยคือใช้เครื่องดีกว่า แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยชอบให้ใช้เครื่องมากกว่า เพราะว่าแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะเชื่อพวกเทคโนโลยีมากกว่ามือแม่ค้าเนาะ เอ้ย มือช่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวหวีผมนิดนึงนะคะ โอเค หวีผม อุ้ย หวีผมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บผมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผมนะ อันนี้เป็นที่หวีค่ะ เดี๋ยวเก็บผมให้นะคะ นิดนึง โอเค เรียบร้อยค่ะ เก็บผมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอทำความสะอาดนะคะ ก็ช่วงบริเวณใบหูนะ เพราะว่า จะได้ สะอาดสะอาดก่อนที่เราจะเจาะกันเนาะ มันจะได้ไม่ติดเชื้อหรืออะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็สำลีเหมือนเดิมนะคะ นี่สำลีใหม่ๆเลย อันนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดจากร้านเรานะคะ ก็ มันจะไม่เหมือนร้านอื่นนะ เพราะว่าอันนี้เราเอาเข้าสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ จริงๆ อันนี้ เพราะว่าจริงๆเห็นว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาชอบใช้น้ำยาตัวนี้กันมากก่อนที่จะเจาะ จริงๆมันจะนอกจากความสะอาดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความชาด้วย มันจะทำให้ไม่เจ็บเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะคะ และเห็นไหมว่ามันจะข้นๆนิดนึง ใช่ มันจะข้นๆนิดนึงค่ะ <laughs> โอเค โอเคค่ะ เช็ดหูนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ เช็ดหูเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทิ้งไว้นิดนึงนะคะ จนกว่าจะรู้สึกชาๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเจาะหูกัน เจาะหูครั้งแรกเนี่ยไม่ต้องกลัวเจ็บนะ ทำตัวตามสบายค่ะ รีแล็กซ์เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเกร็งนะคะ มันก็จะเกิดการเครียดเนาะ มันก็จะทำให้เจ็บนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่เจ็บแน่นอน ไม่มีค่ะ ไม่มีใครเคยร้องเลยนะ สบายสบาย ทุกคนคือแบบชิลมากนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ โอเค เดี๋ยวถึงแม้เราจะใช้เครื่องเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ปากกานะ จุดไว้ก่อนนะคะ ว่าจะเอามุมไหนองศาไหนนะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ จะ เปิดกระจกให้ดูเนาะ ลองดูดูนะคะ ว่าจะชอบทางด้านไหน ตรงจุดไหนของหูนะ จริงๆเนี่ยช่างแนะนำว่าถ้าเกิดในอนาคตนะคะ ไม่คิดว่าจะเจาะรูเพิ่มเนี่ย ก็คือจะเอาตรงนี้ไปเลยนะคะ จะเอาตรงช่วงตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดคิดว่าในอนาคตนะคะ จะเจาะรูเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะให้เป็นเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือใกล้เคียงกันนั่นแหละค่ะ แต่เผื่ออนาคตจะเจาะเป็น2รูตรงนี้ อันนี้คิดว่าอนาคตจะเจาะเพิ่มไหม โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ปากกาเนี่ยจิ้มไว้ให้นะคะ โอเค ไม่ต้องห่วงค่ะแบบนี้ปากกาธรรมดา เราเนี่ยเครียดมากเลยนะ เห็นหน้าแล้วโหน่าจะเครียดน่าดูเลย ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องกลัว เจ็บนิดเดียว <laughs> ก็ไม่อยากโกหกหรอกค่ะว่ามันไม่เจ็บนะ แต่มันก็เหมือนมดกัด เจ็บนิดเดียวค่ะ เจ็บนิดเดียวนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เจาะเลย ขอแค่ทิ่มปากกาเอง มามามา อีกข้างหนึ่งนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ประมาณตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องวางแล้วก็ปุก ทีเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง จริงๆ คะ อ๋อ แต่ก่อนเหรอ แต่ก่อนน่ะใช้มือ ซึ่งจริงๆอะเก็บไว้อยู่นะ เครื่องมือที่เคยใช้อันเก่านะคะ เก็บไว้อยู่เลยนี่เป็นอันนี้ เก็บไว้อยู่เลยนะ เป็นปลายแหลม เนี่ยเป็นปลายแหลม แล้วก็จะใช้ในการเจาะหูนั่นเองนะ เนี่ยปัจจุบันยังเก็บไว้อยู่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่าไม่มีใครที่จะใช้เป็นแบบแหลมๆแบบนี้เนาะ ก็มีแต่เป็นเครื่องนะคะ แต่เครื่องใหญ่อะไม่อยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องใหญ่เนี่ยพังนะคะ ก็จะมีเครื่องเล็ก ก็ดีเลย เพราะว่าเครื่องเล็กเนี่ยจะได้เจาะได้ง่ายๆเนาะ เราจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็รูเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ โอเค รู้สึกเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ รู้สึกชาหรือยัง <laughs> ชานิดนึงใช่ไหม โอเค ยังไม่พร้อมเนาะ ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะ ถ้ายังไม่พร้อมก็เดี๋ยว นิ่งๆก่อน <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะ ค่อยๆชิลไปนี่ กินลูกอมไหม กินลูกอมไหม นี่ กินลูกอมได้นะ รสส้ม <laughs> เอาสิ <laughs> กินลูกอมของหวานจะได้ช่วยคลายเครียดไงคะ <laughs> เดี๋ยวกินเป็นเพื่อนค่ะ <laughs> <laughs> ใช่ค่ะ ช่างก็ใช้วิธีนี้แหละ ถ้าเกิดใครแบบเครียดมากๆ หรือว่าแบบไม่กล้าเจาะจริงๆเนี่ย ก็คือ จะให้กินลูกอม จะได้แบบว่ารู้สึกสดชื่นขึ้น <laughs> โอเค แต่ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงช่างก็จะทำเบามือจริงๆค่ะ เพราะว่า จริงๆก็ทำงานด้านนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ถึงจะเห็นแบบนี้นะคะ แต่ก็จริงๆเนี่ย เป็นคนที่ เริ่มแรกเนี่ยกลัวนะคะ ในการที่จะเจาะตามร่างกายนะ แต่รู้สึกว่า โอเค เราก็ต้องลองสักตั้งหนึ่ง พอเจาะแล้วก็ติดใจนะคะ ก็เจาะมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยช่างก็ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือก็มีเจาะนะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็พอมีรูอยู่บ้างนะ แต่มันก็ตันไปบ้างแล้วนะคะ จริงๆเคยเจาะตอนเด็กด้วย แม่บังคับเจาะ แล้วก็ตันไปแล้วเรียบร้อย พอโตมาก็เลยอยากเจาะอีก <laughs> โอเค เริ่มชาแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนะ มันเจ็บนิดเดียว เจ็บนิดเดียวจริงๆนะคะ มาค่ะ ข้างนี้นะ 1 เดี๋ยวนับ3นะคะ 1 <laughs> ยังไม่ทันได้นับ3เลยใช่ไหม <laughs> เป็นไง สวยละสิ รู้สึกชาๆเห็นไหม ไม่เจ็บเลย ชามาก โอเค 1 เรียบร้อยนะคะ <laughs> ก็ถ้านับ3เนี่ย เดี๋ยวก็จะไม่นี่กันพอดีสิ ถูกไหม <laughs> ถ้านับ3เนี่ย เดี๋ยวก็เตรียมใจ เพราะฉะนั้นนับ1ไม่ให้รู้ตัวเลยดีกว่า <laughs> เป็นไงคะ รู้สึกชาๆเนาะ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดปวดมากเนี่ย แนะนำให้ทานยาได้นะคะ จริงๆทางร้านเรามียานะ เป็นยา แต่ว่าถ้าเกิดจริงๆไม่ต้อง ถ้าไม่ปวดเนี่ยก็ไม่ต้องทานก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากซื้อไปเผื่อก็ซื้อได้นะ อ๋อ ยานี่ราคา 69 บาทค่ะ เป็นยาแก้ปวด 69 บาท อันนี้เป็นยาเฉพาะเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ยาแก้ปวดหัว แก้ปวดอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยาเฉพาะนะ มีแบบเม็ดกับแบบซองนะ เอาแบบไหน เอาแบบซองเนาะ แบบซองก็กินชงน้ำ แบบซองกินชงน้ำนะคะ หรือไม่ก็ไม่ต้องชงน้ำก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ชงน้ำจะดีกว่านะ ใช่ค่ะ ถ้าเอาง่ายๆก็คือฉีกแล้วก็กินเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบว่า เขาเรียกว่า ผสมน้ำนะ มันก็จะช่วยแก้ปวดดีขึ้น เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องขายดีกว่า แถมให้หน่อยนะ เดี๋ยวแถมให้ดีกว่านะ อันนี้เอาไปเลยได้ แถมไว้เผื่อปวดไง แล้วก็ใครที่บอกว่าเดี๋ยวปวดเดี๋ยวทายาหม่องทาอะไรเงี้ยนะคะ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าหูเราเนี่ยได้เจาะแล้วมันจะเหมือนเกิดแผลนะคะ แล้วพอเราเกิดแผลเป็นที่แบบเป็นการเจาะเป็นการอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแผลที่ค่อนข้างสดเนาะ และถ้าเราไปทายาหม่องเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบว่า อักเสบได้หรือไม่ก็ติดเชื้อได้เลยนะคะ เพราะว่ายาหม่องเราเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสะอาดเนาะ เพราะว่าเราก็ควักแล้วควักอีกนะคะ มันไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ที่นะคะ มันไว้ใช้สำหรับแบบแมลงสาบกัดต่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแผลข้างในคือทายาหม่องไม่ได้นะคะ แต่จริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันจะได้เพราะว่ามันช่วยในอาการของการแบบว่าช่วยลดอาการเจ็บปวดนะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าทำเบามือมากจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บนะคะ โอเค เดี๋ยวจะบอกวิธีทำความสะอาดนะ เพราะว่าอาบน้ำเนี่ยช่วงแรกเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้โดนน้ำมาก แต่ถ้าโดนน้ำเนี่ยเราใช้นี่ค่ะ cotton bud เล็กๆนะคะ cotton bud แค่เล็กๆเนี่ยค่อยๆปั่นไปแบบค่อยๆค่อยๆปั่นนะคะ ค่อยๆปั่นเบาๆ แล้วก็ซับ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 น้ำออกมานะคะ ซับน้ำออกมาเบาๆแบบนี้นะ แล้วก็ทำไปเบาๆปั่นๆนะคะ เอา cotton bud นะ หรือไม่ก็ทิชชู่นะคะ มาซับเบาๆเบาๆเบาๆ แค่นี้เอง คือสบายๆนะคะ ไม่ต้องห่วง cotton bud อันนี้ทางร้านเราก็ซื้อได้นะ 10 บาทเท่านั้น เป็น cotton bud ธรรมดาแหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ แต่เรามาขาย 10 บาทพอ จริงๆเอาไว้ให้ลูกค้าได้แบบได้ใช้กัน จริงๆก็มีฟรีๆให้ลองอยู่หน้าร้านอยู่เห็นใช่ไหม จริงๆ เพราะบางทีเนี่ย คือแบบถ้าแบบตอนเจาะใหม่ๆ หรือว่าเจาะอะไรเงี้ย ก็คือเอาซับๆได้นะคะ พวกอะไรของเราที่แบบรู้สึกเจ็บ รู้สึกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเอาเนี่ยนิดนึงเท่านั้นนะคะ แต่อย่าไปโดนมันมาก เดี๋ยวมันจะอักเสบเนาะ โอเค เรียบร้อย ดูกระจกไหม ดูกระจกนะ โอเค นะ ดูกระจกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไง <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านไปช่วง 2-3 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มเอาออกได้แล้วนะคะ จริงๆมันแล้วแต่คนแหละ อ๋อ แล้วก็ในความเชื่อของการที่แบบห้ามทานนั่นทานนี่นะคะ จริงๆมันแล้วแต่คนค่ะ จริงๆเนี่ยตอนที่ช่างเจาะนะคะ ก็ทานทุกอย่างเลยนะคะ จริงๆมันก็แอบคันนะ ช่วงแรกมันจะคันจริงๆนะ แต่ว่าเราอย่าไปแบบไปเกาอย่าไปอะไรมันมากนะ แต่ถ้ามีอะไรก็กลับมาหาช่างได้นะ พร้อมให้คำปรึกษาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>